เปื่อย
โอ้นี่ผมวิ่งมาประมาณแบบสิบวันแล้วมั้งไม่ได้พักเลยครับ
อ่า
ใช่ครับ
คัดจมูกแล้วตอนนี้
ใช่ครับ เป็นหวัดแล้วครับ
ห้าสี่สามสองวันนี้โปร
นะครับ
เปิดตัว
เจกต์มันเกิดขึ้นแล้วค่ะ
ยิ่งใหญ่อลังการมากครับผม
ใช่ครับ วันนี้ Four Element ครับ เป็นการจับมือนะครับระหว่างบริษัท Adult Factory เองนะครับ แล้วก็บริษัท North Star Entertainment เองนะครับผม แล้วก็ทางช่อง เจ็ด HD เองนะครับจนเกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมานะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นกัน ครับ
เป็นยังไงบ้างโปรเจกต์นี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรแล้วทำไมถึงเราแบบเลือกเรื่องนี้มาทำ
คือคือจริงๆคร่าวๆอะครับ ตอนแรกที่ผมพูดคุยกัน ผมอยากจะเลือกโปรเจกต์ที่ที่มีความแบบคือหลายคนจะรู้ว่าผมเล่นเล่นซีรีส์ชุดมา ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยผมอยากทำซีรีส์ชุดเหมือนกันนะ แล้วแบบมันมีอะไรที่มันดูแบบว่าเหมือนเหมือนเล่าที่เป็น character บุคคลได้ ก็เลยค้นหาซีรีส์ครับ ค้นหานิยายจนกระทั่งเราเจอเนี่ยเป็น Four Elements เราก็รู้สึกเอ้ยเราชอบนะความเป็นดินน้ำลมไฟมันชัดดีใน character แล้วก็เลยเลือกหยิบเรื่องนี้มาทำครับ ซึ่งเรื่องนี้มันก็จะมีความแบบ เออเป็นพลังของผู้หญิงนะครับ ที่แบบว่าแบบความงดงามของผู้หญิงที่ใส่เข้าไปในสี่เรื่องนะครับ เราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเรื่องนี้น่าทำมาก ผมก็เลยหยิบเรื่องนี้มาทำครับตอนแรกหยิบมาทำแต่รู้สึกว่าโปรเจกต์นี้โปรเจกต์ใหญ่มาก จะทำยังไงดีอะไรเงี้ยครับก็เริ่มก็เริ่มค่อยๆทยอยทำมาเรื่อยๆทำมาเรื่อยๆนะครับ จนจนเปิดตัววันนี้ได้ครับก็ได้แบบว่าเออพี่ๆบางท่านที่แบบว่ามาร่วมมาร่วมลงทุนด้วยนะครับ อย่างแบบเออทาง North Star ที่มาแบบ X X กันกับเราอะไรเงี้ยครับเอเมนที่มา X กันกับเราอะไรเงี้ยครับมา X กับทางช่อง เจ็ด HD เอง ที่แบบว่าทำให้เออเรารู้สึกว่าภาพเนี่ย แบบเป็นจริงมากขึ้น จนเกิดวันนี้ขึ้นครับ
อย่างการเลือกนักแสดงแต่ละเอาแต่ละเรื่องเลยล่ะเราเราดูจากอะไรเราเลือกจากอะไร
ครับ ได้ครับ จริงๆ ตอนแรกอ่ะผมรู้สึกผมอยากรวมโปรเจกต์เนี้ยอยากให้แบบว่านักแสดงเอ่อ จี แอล Sapphic เนี่ย อยากให้เกิดการรวมตัวกัน โจทย์นี้ก่อนเลย เราก็เลยรู้สึกว่าเราดู character ของของแต่ละคนก่อนแล้วเรารู้สึกว่าแต่ละคนนะครับเข้ากับใน element ต่างๆ ที่เกิดจากแบบว่าเออการพูดคุยเองการอะไรเองหรือว่าในส่วนของการที่ว่าเราเราดูแบบดูคลิปเขาดูอะไรเขาอะไรเงี้ยครับ เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันได้ ในแต่ละธาตุที่เกิดขึ้นในแต่ละ element เอง แต่ละแต่ละคู่เนี่ยได้คือทุกคู่ดีมากครับ ทุกคู่มีเคมีเป็นของตัวเอง ที่เป็นเอกลักษณ์และทุกคู่มีเสน่ห์เวลาเข้าเคมีกัน ที่เป็นของตัวเองมากๆผมรู้สึกว่าตรงนี้เราอยากจะดึงตรงนี้ออกมาได้มากที่สุด ก็เลยพยายามทำให้ดีที่สุด
หลายคนก็แบบเหมือน ไว้ใจคุณเจเพราะว่าแบบก็สร้างฟรีเบกกี้มาแล้วเนาะแต่อีกสามคู่ที่เหลือนี่ก็คือรับประกันเคมี
ครับ รับประกันเคมีเหมือนกันครับ จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับทำให้ดีที่สุดก็ไม่รู้ว่าจะดีถูกใจทุกคนไหมแต่รับรองว่าผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดครับ ไม่ว่าจะเป็นเคมีเอง ไม่ว่าจะเป็น moment ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความยิ่งใหญ่ของ production ผมบอกได้เลยว่านี่เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งทุกคนรู้อยู่แล้วครับว่า Factory ไม่เคยลงน้อยลง
อ่า
เรื่องนี้ก็ลงหนักขึ้นเป็นสี่เท่าครับ
เรื่องนี้ถือว่าสูงที่สุดไหมคะ
น่าจะกี่ล้าน
อะไรนะครับ
สูงที่สุดไหมคะ
ถ้ารวมสี่เรื่องสูงที่สุดครับ
บอกได้ไหมหลัก
สูงที่สุด
ประมาณหลักได้ไหมคะ
กี่ล้าน ในการลงทุนครั้งนี้
ประมาณเลยเหรอครับ
ประมาณ มีคนบอกกี่หลักกี่หลักสิบหลักยี่สิบหลักเอ้ยสิบหลักสิบเอ็ดหลัก
กลมๆค่ะกลมๆสิบเอ็ดหลัก
สองหลัก
เออเอาเป็นว่า แปดเหยียบเก้าครับ แปดเหยียบเก้าถึงไม่รู้ว่าจบจะรู้หรือเปล่าแต่เป็นแปดเหยียบเก้า ประมาณนั้น
แสดงว่า
อันนี้คือคือเขาคาดเดาทั้งโปรเจกต์คือตอนนี้ยังยังยังจ่ายกันยังไม่ได้จ่ายกันทั้งหมดครับ ส่วนใหญ่คือจ่ายเบื้องต้นไงจ่ายเบื้องต้นอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็จะไปสรุปตอนจบอะไรเงี้ยประมาณนั้นแล้วกันประมาณนั้นแล้วกันนะครับ
แสดงว่าเราแบบทุ่มกับเรื่องนี้มาก
ทุ่มมากครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับว่าอุดมการณ์ผมพูดตลอดเลยว่าผมไม่ได้ทำซีรีส์ซีรีส์แค่เพียงว่าเราเราเราทำเพราะเขาเป็นธุรกิจเราเราทำเพราะเขาคืออุดมการณ์ในการพัฒนาความเท่าเทียมของ แอล จี บี ที คิว เอ พลัส ในทุกเรื่องครับของทาง Idol Factory ตั้งแต่ทำมาซึ่งเนี่ยครับก็เป็นหนึ่งในความตั้งใจของเราที่เราอยากขนขึ้นไป global เราถึงชวนนักแสดงทุกท่านมาร่วมจับมือกันเพื่อไป global ไปด้วยกันเพื่อทำให้โลกเห็นว่าคนไทยทำได้ครับ
พูดถึงการร่วมงานกับช่องเจ็ดมันเป็นครั้งแรกที่ช่องมีแบบซีรีส์ sapphic
ครับ ผมตื่นเต้นมากครับลุ้นมากครับว่าว่าทางช่องเจ็ดเขาจะแบบว่าโอเคกับเราไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็ขอบคุณทางคุณพัฒน์เองทางผู้บริหารช่องเจ็ดทุกท่านครับที่เห็นถึงโอกาสเห็นถึงความตั้งใจของเราแล้วก็เลือกเราเป็นหนึ่งในซีรีส์ที่ได้ไป on air ทางช่อง เจ็ด เอช ดี ครับ
อันนี้เซ้นเป็นคนเสนอเองใช่ไหมผู้ใหญ่ชอบ
ไปร่วมกันเสนอกับทางผู้ใหญ่ครับใช่ครับไปกับพี่ๆผู้บริหารของทาง Idol Factory เองนี่แหละของทางแบบเออรวมๆกันแล้วเราก็ไปเสนอเสนอทางผู้ใหญ่แล้วผู้ใหญ่ก็รู้สึกว่าอ๋อโอเคน่าสนใจอะไรเงี้ยครับต้องขอบคุณทางผู้ใหญ่ครับ
มันเซ็ตเวลา prime time เลยนะ เราจะได้แบบช็อตเวลา
ไอ้นะครับ
prime time เพราะว่าส่วนมากอะ
ครับ
sapphic เอยหรือว่า บี แอล เอยก็จะได้แบบช่วงแบบดึกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ช่วงดึกหน่อย
จริงๆจำที่ผมเคยเคยให้สัมภาษณ์ไว้ได้ไหมครับว่าผมจะพยายามทำให้ซีรีส์ Girl Love Boy Love อยู่ในเวลาของเอ่อผมอยากให้เขาเป็นงานเกรด A ครับ ผมจำผมเคยน่าจะเคยพูดนะว่าผมมาโดนโดนบอกว่างานผมเกรด B มาตลอดแต่ว่าหมายถึงว่าคำว่างานเกรด B ความหมายคือซีรีส์ วาย เนี่ยคืองานเกรด B ซีรีส์ วาย เนี่ยสู้แบบซีรีส์กระแสหลักไม่ได้หรอก ผมก็เลยพยายามทำยังไงก็ได้ครับให้ซีรีส์เราเป็นงานเกรด A แล้วทำให้ทุกคนยอมรับว่าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชายหญิงชายชายหญิงหญิง แอล จี บี ที คิว เอ พลัส อะไรก็แล้วแต่ทุกคนมีความเท่าเทียมครับรวมถึงตัวซีรีส์ด้วยละครด้วย
แสดงว่าความฝันเราคืออยากให้เป็นละครหลังข่าวมาตั้งนานแล้ว
ใช่ครับเป็นความฝันที่ผมพยายามทำมาตั้งแต่ day แรกเลยครับจนถึงทุกวันนี้วันนี้ก็ดีใจครับทำแอบสำเร็จครับแต่ว่าก็ไม่ใช่แค่ โฟร์ Elements นะครับเราก็อาจจะได้เห็นอย่างที่ทุกคนรู้กันว่าเอ่ออย่างหวานใจผู้ใหญ่จอมเองหรืออีกหลายๆเรื่องก็จะไปอยู่เป็นช่วงเป็น prime time เหมือนกัน ใช่ครับของ
กดดันไหม
ครับ
โปรเจกต์เนี้ยพอเปิดตัวคนก็คาดหวังแล้วแหละรอละ
เออใช่
รอ
ครับผมก็กดดันครับแต่แต่พยายามทำให้ดีที่สุดครับ ก็ใครมีอะไรติชมได้ครับเข้าไปที่แท็กของตัวซีรีส์ได้เลยแล้วก็โพสต์ในแท็กของซีรีส์ว่าอยากได้อะไรนู่นนี่นั่นเสนอได้เลยครับผมจะพยายามกลั่นกรองทุกอย่างผมมีทีมเลยครับที่นั่งคัดให้ผม นะครับแล้วก็มานั่งอ่านผมก็นั่งอ่านด้วยอะไรเงี้ยเพื่อที่จะมาปรับปรุงให้ดีที่สุด ครับ
จะเริ่มบวงสรวง เปิดกล้องเมื่อไหร่คะวางไว้หรือยัง
เร็วๆนี้ครับยังบอกไม่ได้จริงๆแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าไม่นานไม่นานไม่นานก็คือเปิดกล้องแหละครับเพราะว่าเราจะพยายามแบบว่าคือนักแสดงทุกท่านจะมีมีคิวงานหลายๆงานที่ทุกคนแบบต้องรับผิดชอบฉะนั้นเราจะพยายามแบบใช้คิวนักแสดงให้น้อยที่สุดแล้วก็ใช้คิวนักแสดงเนี่ยเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุดครับ
ก็คือไม่รอนานเกินไปใช่ไหม
ไม่ใช่ฟิล คนมองว่าทั้งสี่คนนี้ดิวยากมากเลย
แต่เราได้มา
จริงๆผมว่าต้องต้องได้รับความเมตตาจากเอ่อ partner ครับจากผู้ใหญ่หลายๆท่านที่ให้เกียรติที่ผมไปเสนอโปรเจกต์แล้วหลาย
อ่า
ๆ ท่านรู้สึกว่าสนใจ แล้วก็อนุญาตให้นำนักแสดงหลายท่านเนี่ยมาร่วมเล่นกับเรา เราก็รู้สึกว่าดีใจครับก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านเอง ไม่ว่าจะเป็นของทางแบบเออนักแสดงเอนเตอร์เทนเมนต์เอง ทางของคุณณวัฒน์เอง หรือว่านักแสดงหลายท่านเองนะครับ ที่ให้เกียรติมาร่วมงานกับผม ครับ
อย่างสี่เรื่องนี้ฟิวกำกับทั้งสี่เรื่องเลยไหมคะ
คือผมอะอยากจะให้กลิ่นมันเป็นกลิ่นไอเดียวกัน ผมเลยเลือกใช้ผู้กำกับคนเดียว ดังนั้นจะไม่มีการโดดไม่มีการหลุดในเรื่องของ continuity นี่คือทีมเดียวกันและทำทุกเรื่องครับ
เออ
โดยที่มีผมเป็นผู้จัดในการคุมทั้งหมด
มันจะใช้เวลานานไหมคะเพราะว่ามันสี่เรื่องร่วมกับคนเดียว
สี่เรื่อง เอ่อประมาณ สิ้นปีก็น่าจะ สิ้นปีต้นปีอะไรเงี้ยก็น่าจะน่าจะแบบเสร็จเรียบร้อยครับ
แสดงว่าน่าจะได้ดูปีหน้าเหรอคะ
น่าจะประมาณปีหน้าครับใช่ครับ
พูดถึงการ
อันนี้คือเราให้โจทย์เราให้โจทย์ฟิวเป็นยังไงบ้างพุ่มกับเราต้องดูแลทั้งสี่เรื่อง
ผมทำงานกับพี่ฟิวตลอดครับเราเราทำงานเราเราเราทำงานกับกับเออทางพี่เชนพี่ฟิวผมเองอะไรอย่างเงี้ยทางนอสตาเองเราทำงานทำงานด้วยกันตลอดครับซึ่งซึ่งพอทุกอย่างเราเป็นทีมใช่ไหมครับ อย่างทางพี่ฟิวกับผมเนี่ยเราเราร่วมงานกันมาก่อนอยู่แล้วเราเราเหมือนกับว่าเราเข้าใจว่า อะไรเป็นอะไรเราต้องทำกันยังไงมันเลยทำให้งานเราเร็วมากครับ
อันนี้เหมือนผูกขาดกับฟิวเลยไหม
ใช่ครับ อะไรนะครับ
ผูกขาดกับฟิว
ไปพี่ฟิวเขาเมตตาอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบอยากอยากอยากให้พี่ฟิวมากำกับแหละอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ผมก็ผมก็พี่ฟิวกับผมก็เป็นผมเป็นนักแสดงพี่ฟิวมาก่อน
อ่า
ใช่ครับแล้วผมก็เลยเราเลยคุยกันรู้เรื่องครับว่าแบบการแสดงอะไรยังไงในบทพอมันออกมาเป็นรูปแบบเป็นช็อตแล้วเป็นยังไงอะไรเงี้ยวันนี้ผมก็พูดเลยว่าพี่ฟิวอยากได้แบบเนี้ยพี่ฟิวบอกเดี๋ยวพี่ทำให้เซ็ตอะไรเงี้ย
อ่า
เคมีเดียวกัน
และจะผูกขาดกับช่องเจ็ดด้วยเลยไหม
ประมาณนั้นครับ เออเราเราอาจจะได้ได้เห็นเห็นความหลากหลายครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะแต่ละเรื่องแต่แต่แต่ละโปรเจกต์ก็จะได้เห็นเองว่ามีไปที่ไหนบ้างอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าแน่นอนครับ โฟร์ Elements จะอยู่ที่ทางช่อง เจ็ด เอช ดี แน่นอนครับ
โอเค
โอเคค่ะ
ฝาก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 
ฝากฝากฝากโปรเจกต์
ฝาก
ได้ครับ
นี้เลยค่ะ
เออฝากทุกคนติดตาม โฟร์ Elements ด้วยนะครับนี่เป็นเรื่องราวความรักที่ไม่ได้มีแค่เพียงความรัก Girl Love อย่างเดียวแต่นี่คือซีรีส์ครับที่เราจะนำเสนอความงดงามและเสน่ห์ของพลังของผู้หญิงให้กับทุกคนได้เห็นกันนะครับฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับกับ โฟร์ Elements ครับ ทางช่อง เจ็ด เอช ดี ครับ
ค่ะ
อินเสิร์ตหน่อยนะคะ
ชิ้นเลยชิ้นนี้เลย